เรย์ประจำปีพบหินปูนในปอด มันคืออะไรคะหมอ มีอะไรที่หนูต้องรู้ไหม สวัสดีครับหมอวินัยครับ หินปูนในปอดก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เรามักจะเจอกัน คนส่วนใหญ่มักจะส่งรูปมาให้ผมดู ว่าหมอคะ ลักษณะหินปูนนี้มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะ หินปูนโดยรวมเราจะแบ่งเป็นสองเรื่อง หินปูนแบบจุดใดจุดหนึ่ง หรือลักษณะหินปูนแบบดาวกระจายสองข้าง คือเวลาเรามาเจอแพทย์ด้วยโรคหินปูนในปอดเนี่ย สิ่งที่แพทย์เขาจะช่วยเราคือหาสาเหตุที่เป็นไปได้ว่าทำไมมันถึงมีหินปูนในปอดเรา อันที่สองคือจะดูว่าหินปูนนั้นน่ะมีอะไรที่เราต้องเป็นห่วงไหม และสามถ้าต้องเป็นห่วงจริงสัมพันธ์กับโรคอะไร และสี่เราต้องการรักษาโรคนั้นหรือไม่นะฮะ บ่อยครั้งมาเจอผมเนี่ยหรือมาเจอหมอปอดอย่างที่ผมบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่เป็นหินปูนที่ไม่ทราบสาเหตุเป็นแผลเป็นเก่านะฮะ เมืองไทยเราที่เราที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือวัณโรคปอด คนไข้หลายคนอาจจะไม่เคยมีอาการวัณโรคด้วยซ้ำนะฮะ แต่มาเจอปุ๊บเอ็กซเรย์ประจำปีพบมีก้อนหินปูนอยู่ที่ขั้วปอดข้างบนนะฮะ แพทย์ก็จะหาสาเหตุอย่างอื่น ถ้าไม่เจออะไร เราก็มักจะคิดว่าน่าจะเป็นจากแผลเป็นจากวัณโรคครับ ก็เป็นตัวอย่างที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็คือเป็นเคยเป็นวัณโรคมาก่อน แล้วก็หายแล้วเป็นแผลเป็นอย่างเงี้ยเราเรียกหินปูนจากวัณโรคแผลเป็นเก่า ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเอ็กซเรย์ประจำปีแล้วพบหินปูน สิ่งที่คุณต้องทำคือ หนึ่ง หาหมอปอดใกล้บ้าน หรือที่คุณไว้วางใจ สอง เตรียมเอ็กซเรย์เก่า มาให้หมอท่านนั้นเขาเทียบดู จะดีมากเลยถ้าเอ็กซเรย์นั้นมีติดต่อกันอย่างน้อย สอง ปีเป็นต้นไป เช่น ถ้าคุณตามเอ็กซเรย์เก่าได้ สอง ปี สาม ปี ห้า ปีที่ผ่านมา ข้อดีคือหมอเขาจะเทียบหินปูน ห้า ปีที่แล้ว สี่ ปี สาม ปี สอง ปี หนึ่ง ปี ลักษณะเป็นยังไง มากขึ้นน้อยลงหรือเท่าเดิม จะช่วยในการตัดสินใจมากขึ้น สิ่งแรกที่แพทย์เขามักจะถามคุณคือ หนึ่ง คุณมีอาการหรือเปล่า สำคัญมากนะครับ การที่เราเอ็กซเรย์ปอด และเรามีอาการก็จะเปิดไปอีกประเด็นหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาเจอเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการ สบายดีเลยค่ะหมอ อาการในที่นี้หมายถึงไอเรื้อรัง ไอมีเสมหะ เคยมีประวัติไอเป็นเลือดนะฮะ หรือว่าลักษณะเสมหะเรื้อรังในคอ หอบเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ นอกเหนืออาการทางปอดแล้ว เช่นมีไข้เรื้อรัง น้ำหนักลด เบื่ออาหาร เป็นต้น นอกจากอาการที่แพทย์จะถาม ประวัติอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คือโรคประจำตัว เช่น คุณเคยติดเชื้อไหม เคยเป็นอิสุกอิสัยไหม เคยติดเชื้อเป็นวัณโรคมาก่อนไหม เคยติดเชื้อเป็นเชื้อราในปอดไหม ซึ่งพวกนี้เนี่ยอาจจะหลงเหลือทำให้มีแผลเป็นในปอด และกลายเป็นหินปูนได้ เห็นไหมฮะ ประวัติโรคต่อไปก็คือคนไข้โรคไตไหม อย่างที่ผมบอกคนไข้ที่เป็นโรคไตมักจะมีสมดุลของแคลเซียมที่ผิดปกติ แคลเซียมที่เยอะก็มักจะไปเกาะเป็นก้อนทำให้เกิดหินปูนได้ง่าย โรคทางปอด เช่นเคยมีบาดแผลในปอดไหม เคยอุบัติเหตุไหม เคยมีภาวะติดเชื้อในปอด ซ้ำๆไหมนะฮะ เคยมีภาวะเอ่อเลือดออกในปอด เคยมีภาวะความดันในปอดสูงไหม ใช่ไหมครับ คือทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่า เมื่อไหร่ที่ปอดผมเนี่ยโดนทำลายหรือมีอุบัติเหตุแล้วกลายเป็นแผลเป็นเนี่ย โอกาสที่หินปูนจะไปเกาะหรือแคลเซียมจะไปเกาะในแผลเป็นแล้วกลายเป็นหินปูนก็สูง งั้นแพทย์ก็จะซักประวัติพวกนี้ อันดับที่สามคือประวัติมะเร็ง เช่นคุณเคยเป็นมะเร็งไหม เพราะเรารู้ว่ามันมีมะเร็งบางชนิดที่มักจะกระตุ้นให้แคลเซียมไปเกาะได้ง่าย เกิดหินปูนได้ง่าย เช่นมะเร็งบริเวณโซนไทรอยด์นะฮะ มะเร็งมะเร็งกระดูก มะเร็งกล้ามเนื้อ หรือมะเร็งกระดูกอ่อนนะฮะ หรือประวัติมะเร็งอย่างอื่นที่เคยลามมาที่ปอด รักษาหายแล้วก็จะกลายเป็นแผลเป็นได้ นะฮะ ทั้งนี้ทั้งหมดผมก็จะให้ดูว่า หินปูนเนี่ยนะ หน้าที่แพทย์จะช่วยเราซักว่าอันนี้เป็นแผลเป็นเก่าหรือเป็นของใหม่ นะฮะ ประวัติเคยได้แคลเซียมทางหลอดเลือดไหม สุดท้ายคือประวัติกินยากดภูมิไหม เคยได้ยาคีโม เคยเอ่อได้สเตียรอยด์ไหม ประวัติต่อไปคือยา ก็จะมียาโรคหัวใจบาง กลุ่มนะฮะ ที่มักจะทำให้เกิดหินปูนเกาะในปอดได้ เช่นคอร์ดาโรนนะฮะ โดยเฉพาะคนไข้ที่กินคอร์ดาโรนเกิน สี่ร้อย มิลลิกรัม per day นะฮะ หรือผู้ป่วยสูงอายุที่กินคอร์ดาโรนก็เพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้มีหินปูนในปอดได้ สุดท้ายหลีกเลี่ยงไม่ได้คืออาชีพ มีหลายอาชีพที่สัมพันธ์กับภาวะหินปูนในปอด โดยเฉพาะอาชีพระเบิดถนน ตัดหิน เจียหิน ใช่ไหมครับ เอ่อ ปั้นดินเผา นะฮะ เซรามิก นะฮะ ประกอบยานยนต์ ประกอบเครื่องบิน นะฮะ มีอีกหลายอาชีพนะฮะ ที่แพทย์เขาจะซักแล้วดูว่าสัมพันธ์กับโรคหินปูนในปอดหรือไม่ ลักษณะหินปูนในปอดเนี่ยนะ เวลาเราเจอ หรือหมอปอดเจอเนี่ย เราก็จะแบ่งคร่าวๆเป็น สามแบบ หนึ่ง เป็นจุดเล็กๆ หรือสอง เป็นก้อน หรือสาม เป็นแบบดาวกระจายสองข้าง อันนี้ คร่าวๆนะครับ ซึ่งพอเราแบ่งกลุ่มหินปูนอย่างเงี้ย เป็นสามกลุ่มแล้ว เราก็จะมีแนวทางการหาสาเหตุ และตีได้ว่าน่าจะมาจากโรคอะไร อย่างถ้าเป็นจุดเล็กๆ กระจาย เล็กๆนะฮะ เป็นเม็ดข้างใดข้างหนึ่ง หรือเป็นจุดเดียวๆ ส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกมักจะสัมพันธ์กับการติดเชื้อของเก่า บ้านเราก็คงเป็นวัณโรค อิสุอิสัยเก่า ที่อิสุอิสัยที่เคยลงปอด นะฮะ หรือเอ่อเคยติดเชื้อรามาก่อน อ่ะ อย่างดูตัวอย่างนะครับ เคสสองเนี่ยก็คือ เคยมีประวัติเป็นอิสุอิสัย นะฮะ เป็นเชื้ออิสุอิสัย แล้วก็ติดเชื้อลงปอด พอหายแล้วก็เป็นแผลเป็นนะฮะ มีหินปูนเกาะ อย่างคนนี้ก็ มีประวัติเป็นเชื้อราในปอดมาก่อนนะฮะ พอหายแล้วเป็นแผลเป็น แผลเป็นนั้น จับกันเป็นก้อนกลายเป็นหินปูนนะฮะ ก็เป็นก้อนเดี่ยวๆอย่างที่เห็น นี่หินปูนต่อไปนอกรอบดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่หินปูนฮะ เป็นลักษณะ แคลเซียม ดูแล้วไม่ใช่แค่แคลเซียมนะฮะ เป็น เป็นเหมือนเหล็กนะฮะ ซึ่งซักประวัติไปคุณลุงคนนี้ก็ มีกระสุนนะฮะ เคยโดนยิงประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว มาดูคนนี้ คนนี้ก็เป็น ลักษณะ หินปูนสองข้างเลยเห็นไหมฮะ เต็มเลยนะฮะ ซึ่งคนนี้เป็นมะเร็งไทรอยด์ลามมาที่ปอดนะครับ ปัจจุบันคนไข้ก็ จากเราไปแล้วนะฮะ เป็นมะเร็งไทรอยด์ระยะดุลุกลามนะฮะ รักษาคีโม สองสาม ขั้นตอนแล้ว แต่เอาไม่อยู่นะครับ แต่นี่ให้ดูว่าเนี่ยเป็นลักษณะของ มะเร็งที่เวลากระจายมักจะมีหินปูนไปเกาะ ก็มีมะเร็งไม่กี่ชนิดนะครับ เด็กประมาณ สิบแปด นะฮะ มีก้อนปูดที่แขนนะฮะ ต่อมาเราเจอว่าก้อนนั้นเป็นมะเร็งกระดูก แล้วก็ระหว่างการรักษาเนี่ยก็ลามมากขึ้น แล้วก็กระจายไปที่ปอด ลักษณะก้อนก็มีหินปูนมาเกาะนะ มีแคลเซียมนะฮะ ซึ่งอันนี้เข้าได้กับมะเร็งของกระดูกลามมาที่ปอด จะมีสัก เคสหนึ่ง สองปีจะเจอสักเคสหนึ่งก็คือภาวะไตวายนะฮะ เรื้อรังที่ต้องฟอกไตอะนะ แล้วก็พอเวลาผ่านไปเราจะเจอว่าเริ่มมีหินปูนเกาะที่ปอดมากนะ เกาะอยู่สองข้างเลยเห็นไหมครับ นะฮะ อันนี้คนไข้คนนี้เป็นไตวายเรื้อรังที่แคลเซียมสูงมากนะครับ ก็มีหินปูนเกาะที่ปอด มีอีกคำถามหนึ่งที่มักจะถามกันมาว่า เอ๊ะหมอคะ เวลามีก้อนเดี่ยวๆเนี่ยที่เป็นหินปูนเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นมะเร็ง เออครับเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ ขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงของเรานะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะแคลเซียมจาก ซี ที สแกน เออปกติเนี่ยนะที่มาเจอเอ็กซเรย์มีจุดเนี่ยนะ พอเราไปทำ ซี ที เนี่ยนะ เราจะเจอมีหินปูนเกาะ แพทย์เนี่ยจะมีแนวทางการวินิจฉัยหรือว่าเดาว่าหินปูนนั้นนะเหมือนมะเร็งหรือไม่ ให้ดูนะครับ ในลักษณะหินปูนที่ติดอยู่ในจุดจุดนั้นน่ะ มันจะมีลักษณะ ที่สื่อว่าโอกาสเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหน จะสังเกตว่าถ้าจุดใดเนี่ยมีหินปูนเต็มไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ โอกาสไม่ค่อยเป็นมะเร็งฮะ มักจะเป็น เอ่อ เนื้อปกติ แต่เมื่อไหร่ที่มี หินปูนเกาะอยู่ตามปลายๆหรือทำชายก้อนเนี่ย ชายจุดมักจะเข้าได้กับมะเร็ง ให้สงสัยมะเร็งควรจะเอาไปตัดชิ้นเนื้อตรวจ หินปูนในปอดเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เราเจอบ่อยๆนะครับ ก็ สิ่งที่อยากจะฝากคือ หนึ่ง อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเรื่องร้าย สอง ส่วนใหญ่ยังเป็นแผลเป็นอยู่ แต่ สาม แน่นอนครับสิ่งที่คุณต้องทำคือเอาเอ็กซเรย์ปอดไปพบแพทย์ของเราหมอปอดของเรา ซึ่งท่านจะเทียบเอ็กซเรย์เก่าให้คุณดู สี่ ผมได้บอกไปแล้วว่าประวัติอะไร ที่ทำให้เราชวนคิดว่าหินปูนนั้นน่ะไม่ปกติ ห้า แนวทางการเดินหน้าต่อ เมื่อไหร่ที่แพทย์ท่านสงสัยว่า หินปูนนั้น มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีโรคแอบแฝงอยู่ ท่านก็อาจจะส่งเราไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือเจาะเลือดเพื่อหาสาเหตุของหินปูนนั้นๆนะครับ หก เอ่อ แพทย์เราก็จะมีแนวทางการเดาว่าหินปูนที่ติดอยู่กับก้อนหรือจุดนั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหน นะครับ อย่างที่ผมให้ตัวอย่างไป จริงๆมีอีกหลายสาเหตุหรือว่าหลายวิธีการดูนะฮะ การดูหินปูนคือหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราใช้ สุดท้ายอย่าเพิ่งตกใจนะครับ หินปูนไม่ได้แปลว่าต้องเป็นมะเร็งทุกคนนะครับ มักจะถามผมกันมาว่า เอ้หมอเป็นหินปูนเนี่ยจะกลายเป็นมะเร็งได้ไหมในอนาคต อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกมันต้องดูประวัติแล้วก็ดูรายละเอียดอีกหลายหัวข้อมาก ดังนั้นแนะนำครับ เมื่อไหร่เอ็กซเรย์พบความผิดปกติไม่สบายใจปรึกษาแพทย์ใกล้บ้าน หวังว่าคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ